ทางมณฑลทหารบกที่ 25 เพิ่นได้มีการลงพื้นที่ไปมอบถุงยังชีพพระราชทานและสิ่งของบำรุงขวัญให้กับพี่น้องประชาชน ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ความบ่สงบตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาค่ะ พลตรีชัยนครกิจคณะค่ะผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 25 พร้อมกับจิตอาสา 904 จิตอาสาพระราชทาน ประชาชนจิตอาสา ผู้นำชุมชน และโรงพยาบาลค่ายวีรวัฒน์โยธิน ได้มีการลงพื้นที่มอบถุงยังชีพพระราชทาน สิ่งของบำรุงขวัญ ไปมอบให้กับประชาชน ผู้ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ความบ่สงบตามแนวชายแดนไทยกัมพูชา ที่ตำบลบักไดอำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์ โดยได้รับพระกรุณาธิคุณจากสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติมหาวชิโรตมางกูลสิริวิบูลราชกุมาร ทรงพระกรุณาโปรดให้เชิญถุงยังชีพพระราชทาน ไปมอบให้กับประชาชน ผู้ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ความบ่สงบ ตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาจำนวน 135 ถุงที่บ้านไทยสันติสุข และบ้านไทยนิยม ตำบลบักได อำเภอพนมดงรัก จังหวัดสุรินทร์ ซึ่งนำมาสร้างความปลาบปลื้มนะคะให้กับประชาชนในพื้นที่อย่างหาที่สุดมิได้ค่ะ
มันต้องเป็นสอง